เป็นออฟฟิศที่เขาอยากมา เป็นออฟฟิศที่ให้ความรู้สึกเหมือน5โมงเย็นของวันศุกร์ core business ของเราคือบาร์มันหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดขึ้นบาร์เปิดไม่ได้นี่คือจบ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าร้าน Paperplane อ่ะมันสามารถเปิดกลางวันได้ ธุรกิจที่ดีในยุคสมัยนี้คือธุรกิจที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเร็ว เรา disrupt ตัวเองตลอด มันเลยทำให้เราอยู่ได้ ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ที่บริษัท Paper Plane Project อยู่ผ่านวิกฤตมาได้คือเราแสดงความ sincere ให้กับพนักงาน เราอัปเดตพนักงานตลอดว่าปัจจุบันนี้เรามี cash เราอยู่ในสถานการณ์เท่าไหร่ เราสามารถดูแลเขาได้นานแค่ไหน แล้ววันหนึ่งที่เราต้องคุยกับเขาในเรื่องของการ cut off เงินเดือนเขาอะไรเงี้ยครับ พนักงานก็ยินดีที่จะช่วยเรา ผมว่าถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามเราเชื่อใจพนักงาน พนักงานก็ยินดีที่จะสู้ไปกับเรา สิ่งที่ทำให้เรากลับมาฟื้นตัวได้เร็วมันคือเรื่องของการกล้าปรับเปลี่ยน พออะไรที่เราทำแล้วเราไม่ work เราเลิกเราทำใหม่ ไม่ work เราเลิกเราทำใหม่ ธุรกิจไม่มีสูตรสำเร็จ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือธุรกิจที่ดีในยุคสมัยนี้คือธุรกิจที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงเร็ว บางเมนูออกมาไม่ work เราเปลี่ยนทันทีออกมาใหม่ work ก็อยู่ไม่ work ก็เปลี่ยน Creative Business อันนี้คือภาพใหญ่ขององค์กรเรา ปัจจุบันเรามีร้าน Tichuca Rooftop Bar ที่เปิดด้านบน แล้วก็เรามีร้าน Paper Plane Project ก็คือร้านนี้ครับ แล้วก็ในเดือน 6 เราจะมีอีกร้านหนึ่งเป็น Speak Easy Cocktail Bar ชื่อว่าร้านเกอร์ ในอนาคตเราก็จะมีธุรกิจอื่น ๆ อีกนะครับ แต่ว่าหลัก ๆ จะอยู่บน capability ของบริษัท Business Sector ก็คือพวก Bar and Restaurant เป็นหลักก่อน ผมก็เป็นคนออฟฟิศนะ แล้วเราก็รู้ว่าต่อให้ออฟฟิศคุณสวยแค่ไหนเนี่ย คุณก็ไม่ชอบอยู่ในออฟฟิศ เพราะ creativity มันไม่ได้จากออฟฟิศ ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากทำออฟฟิศเนี่ยให้คนออฟฟิศเนี่ยเป็นออฟฟิศที่เขาอยากมา เป็นออฟฟิศที่ให้ความรู้สึกเหมือน5โมงเย็นของวันศุกร์ ก็คือแบบเฮ้ยคุณเข้ามาแล้วคุณชิลๆ มานั่งเจอคนหลากหลายรูปแบบผ่านบรรยากาศที่ส่งเสริมให้คุณมี creativity ได้เจอพูดคุยกับคนใหม่ๆ อย่างโต๊ะเองครับที่เราดีไซน์เป็น long table เนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราได้คุยกับใครสักคนหนึ่งคุยกับคนแปลกหน้า หรือคุยกับคนที่เราได้มีโอกาสคุยเราจะได้ไอเดียอะไรหลาย ๆ อย่าง จากคนที่เราไม่รู้จัก ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่เช้าจรดเย็นครับ ตอนเช้าก็จะเป็นคาเฟ่ and brunch ตอนคืนก็จะเป็น live music bar ซึ่งก็นี่คือสิ่งที่ insight ที่คนออฟฟิศต้องการ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งของร้าน Paper Plane Project ก็คือเป็น Back Office ของบริษัท Paper Plane Project จริง ๆ ด้วย มันหมายความว่าพนักงาน Back Office ของบริษัท Paper Plane นั่งทำงานที่นี่ด้วย เปิดมาแล้วเจอโควิดทำให้เราผิดแผนพอสมควรครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีการที่ พยายามจะประคับประคองให้มันผ่านพ้น วิกฤตเหล่านั้นไปได้ แล้วก็พอสถานการณ์ดีขึ้นทางทีม Marketing เราเองก็พยายามที่จะใช้โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆ โปรโมทแล้วก็สื่อสารกับลูกค้าอะไรเงี้ยครับเราก็กลับมาฟื้นดีขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราผ่านมาได้ ผมว่ามันคือเรื่องของการที่เราประเมินตนเอง แล้วก็รักษาทรัพยากรที่สำคัญของร้านไว้ก็คือพนักงาน เพราะว่าพนักงานของ Tichuca แล้วก็ Paperplane เราไม่ใช่เอาใครมาทำก็ได้ครับ ทุกคนต้องผ่านการ train ต้องผ่านการฝึก เพราะฉะนั้นผมว่ามันโชคดีที่พอสถานการณ์ดีขึ้น แล้วเรายังสามารถดูแลพี่น้องพนักงานเราให้ยังอยู่ได้เนี่ยเขายังอยู่ได้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะมันผนวกกันเราก็เลยได้เปรียบคนอื่น เพราะเราไม่ต้องเซตทีมใหม่ ผมว่าตอนนี้น่าจะกลับมาอยู่สักประมาณ 70% ครับ พอเรามี part เช้าเข้ามามันก็ cover ใน part กลางคืน part กลางคืนก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นมาก คนก็ยังมีความกังวลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอเรามี part เช้าเข้ามาก็เลยทำให้traffic มันค่อยๆไหล เราเล็งเห็นครับ ตอนที่เราทำ Paperplane อ่ะเรารู้สึกแล้วว่าตอนทำ Tichuca มันเป็นบทเรียนนะผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นบทเรียนมากว่าแบบพอเราอยู่แค่ business sector เดียวอ่ะมันมีความเสี่ยงจริงๆ Tichuca ยังโชคดีที่เราปรับตัวเร็ว เรามี part คาเฟ่แต่เรามาคิดว่าจริงๆ แล้ว core business ของเราคือบาร์หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดขึ้นบาร์เปิดไม่ได้นี่คือจบ เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าร้าน Paperplane อ่ะมันสามารถเปิดกลางวันได้ เราก็เปิดกลางวันไปเลยสิ ผมว่าธุรกิจกลางคืนไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ด้านมืดอย่างเดียว หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ดีก็เกิดขึ้นจากช่วงเวลากลางคืน เราอาจจะได้พบเจอคนใหม่ ๆ เราอาจจะได้พบเจอ business partner ใหม่ ๆ เราอาจจะได้เจอคนแปลกหน้า เราอาจจะได้เจอคนที่เรารัก เราอาจจะได้เจอคนที่สามารถเข้ามาต่อยอดเราได้ในอนาคต ก็จาก society อย่างนี้ ธุรกิจกลางคืน ผมว่ามันคือธุรกิจที่ deliver สังคม มันคือธุรกิจที่จริง ๆ แล้วมันคือการขายสังคม เช่น ร้านนี้มีสังคมอย่างนี้ คนที่อยากเข้าสังคมอย่างนี้เขาจะไปร้านนี้ เช่นเดียวกันร้านเราก็พยายามจะ recruit สร้างสังคมที่ทำให้คนที่อยู่สังคมแบบนี้อยากมาร้านเรา เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันเป็นธุรกิจที่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้รับการผลักดันเท่าที่ควร เพราะว่าผมว่าจริงๆ ธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่เลยบางทีเราอาจจะอยากมานั่ง เราอาจจะไม่ต้องดื่มก็ได้ แต่เราอยากจะมาคุยกับเพื่อนใช่ไหมครับ เราอยากจะมาเจอคนใหม่ๆ ร้านเราก็ต้องการเยียวยาแหละครับ ร้านทุกร้านนะเขาปรับตัวกันได้พอสมควรแล้วล่ะเขาก็ต้องการแค่มาตรการที่ผ่อนปรนที่ทำให้เศรษฐกิจมันไปได้ จริงๆ เศรษฐกิจสำหรับเศรษฐกิจกลางคืนอ่ะมันใหญ่มากเลยนะในกรุงเทพแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากให้เยียวยาเข้าไปหาพนักงานด้วย แล้วก็เจ้าของร้านด้วย แต่ว่าสิ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าคือมาตรการที่สามารถผ่อนปรนให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้ ให้ร้านเองก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้บ้าง เพราะบางสิ่งบางอย่างพอมันแน่นเกินไปอ่ะมันแทบจะเรียกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์ปกติ ถ้าได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีนโยบายที่ดี มี regulation ที่ทำให้ประชาชนเชื่อใจได้ผมว่าธุรกิจกลางคืนจะสามารถกลับเข้ามาเป็นรายได้หลัก เวลาเราจะทำอะไรต้องใส่เต็มที่ มันมีโอกาสเดียวมีเกียร์เดียวให้คุณใส่ ถ้าคุณใส่ไม่หมด max ลูกค้ามาก็จบ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าในการทำทุกธุรกิจคือ core strength ของเราคือตรงไหน ถ้าสุดท้ายนะเราไม่เจอ winning area ของเราว่าสิ่งที่ธุรกิจเรามีแต่คู่แข่งเราไม่มี ถ้าเราไม่มี winning area ในการทำธุรกิจ สุดท้ายทุกธุรกิจมันก็ต้องกลับเข้าสู่ red zone อยู่แล้วนั่นหมายความว่าสุดท้ายมันก็ต้องแข่งขันในเรื่องของ price war เพราะฉะนั้นในการทำธุรกิจอะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตาม จะเป็นบาร์ก็ตาม หรือจะเป็นคาเฟ่ก็ตาม ถ้าเรามี winning point อะเราก็จะสามารถอยู่ได้ Paperplane เหมือนกัน โจทย์คือทำไมในเมื่อคนทำงานที่คาเฟ่แล้วเขาเรียกคาเฟ่ว่าเป็น working space ทำไมเราไม่ทำ working space แล้วเอาคาเฟ่ค่อยมาสวม คนอยากไปกินกาแฟดีๆ เขาก็จะไปกินร้านกาแฟดีๆนะ แต่คนที่ไปทำงานที่ร้านกาแฟคือเขาไปทำงาน5โมงเย็นเวลาที่ขายเบียร์ได้มีขายเบียร์ มีดนตรีสด เพลงที่สนุก มีหนังสือให้เขาอ่าน มีเกมให้เขาเล่น มีพนักงานที่เดินเข้าไปพูดคุยกับเขาได้ มีนั่งหน้าบาร์ที่สามารถคุยกับทีมบาริสต้าได้ คุยกับบาร์เทนเดอร์ได้ ทุกธุรกิจโดน disrupt หมด เช่นเดียวกันตัวเราก็ challenge ตัวเองตลอด นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ผมถึงให้ทีมงานทุกคนเก็บ feedback ลูกค้าตลอด เขาชอบไปที่ไหน เขาชอบทำอะไร มีอะไรให้เรารับใช้ มีอะไรให้เราปรับปรุง มีอะไรให้เรารับใช้ได้ ถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของที่เนี่ย คุณอยากให้ร้านนี้เป็นยังไง คำถามนี้คือคำถามที่สำคัญมากเลย ผมว่าเมื่อเรารู้แล้วเรา keep update ตลอด เรา disrupt ตัวเองตลอด มันเลยทำให้เราอยู่ได้อะ หลังจากนี้ไป Paperplane ก็มี roadmap ที่ challenge พอสมควรและน่าสนุกมาก เรามี roadmap ทั้งเรื่องของการออกไปใน business sector อื่น แต่ยังอยู่บนเสาหลักของบริษัทเราก็คือความเป็น creativity เราอาจจะมี YouTube เราอาจจะมี Food and Beverage ใน part อื่น ๆ มากขึ้น นอกเหนือจากธุรกิจแค่กลางคืนอย่างเดียว ใช่ครับ